สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปชมภูมิปัญญาความเชื่อในการพ่นยารักษาโรคกับปราชญ์ในชุมชนไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพบกับปราชญ์ชุมชนที่ชุมชนบ้านตะเคียนทองนะครับผมซึ่งเป็นผู้มีความรู้เกี่ยวกับด้านการรักษาโรคโดยการใช้คาถาอาคมครับ ก็ได้แก่นายหยาวิทยาผม ลุงหยาสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับลุงหยาเป็นปราชญ์ชุมชนมานานหรือยังครับ
เป็นประมาณ20 ปีแล้ว
อันนี้เป็นการรักษาแบบไหนครับ
รักษาเป็นงูสวัสด์เป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นฝีเป็นอะไรได้หมดผลหาย
ได้สืบทอดความรู้นี้มาจากที่ใด
ได้มาจากหนังสือมนต์
อย่างหนังสือมนต์นี่ลุงหยาได้จากที่ไหน
ได้มาจากไอ้วัดเนี่ย12 ตำนานมนต์12 ตำนานมนต์ของพระพุทธเจ้า
แล้วอย่างลุงหยาเนี่ยคนรักษากับลุงหยาเยอะไหมครับ
เยอะเป็นร้อยคนแล้วมั้ง
ปัจจุบันนี้ยังมีคนรักษาอยู่ไหมครับ
ยังมีมาเรื่อยๆแต่เขาเจ็บปวดฟกบวมนี่เขาก็มาปวด
การท่องคาถาในการพ่นยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เถโรโมคคลาโนนะละกันตังโลหะคุมพีทิศวาอัคคีปฏิกัมปติ
ของที่ต้องใช้ก็จะมี 1. น้ำที่จะนำมาท่องคาถาให้เป็นน้ำมนต์ 2. เทียนที่จะใช้ในการหยดลงไปในน้ำมนต์ และต่อจากนี้เรามารับชมการสาธิตการพ่นยากันเลย
ขั้นตอนแรก ลุงหยาของเราก็นำน้ำมาท่องคาถาอาคม เพื่อปลุกเสกให้เป็นน้ำมนต์ โดยระหว่างที่ท่องคาถาก็จะให้เทียนที่จุดอยู่นั้นหยดลงน้ำไปเรื่อยๆ แล้วจะดับเทียนในน้ำมนต์ หลังจากนั้นลุงหยาของเราก็จะทำการอมน้ำมนต์ที่ปลุกเสกเสร็จสิ้นแล้วพ่นตามตัวตามแขนที่เราเป็นโรคนั้นๆอยู่ หลังจากพ่นเสร็จก็จะให้ดื่มน้ำมนต์ตามไปด้วย
จบไปแล้วครับผมกับการสาธิตการพ่นรักษาโรคทั่วไปผมโดยการใช้คาถาอาคม
คนทั่วไป
ครับผมลุงหยามีอะไรอยากจะฝากกับคนรุ่นใหม่
ให้ หนูอนุรักษ์ไว้เนาะจำไว้ของที่ว่าเรามันนานต่อนานแล้วบางที ไม่มีใครสนใจอะไรเนี่ยเราก็เพียงเก็บไว้ให้ต่อไป
ครับผมและการสาธิตเราก็จบลงแล้วครับผมขอบคุณลุงหยามากครับ <laughs>
ครับ โชคดีโชคดีโชคดี